และแล้วทางสมาคมก็ได้ประกาศรายชื่อทั้ง 18 คนที่พวกเรารอคอยกันนะครับ ทั้ง 18 คนก็จะเดินทางไปสู้ศึก VNL 2025 ที่ปักกิ่ง รายชื่อมีดังต่อไปนี้นะครับ ตำแหน่งเซตเตอร์ตามคาดเลยนะครับ พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ชมพู่สูง 173 อายุ 32 ปี มาจากนครพนมนะครับ ณัฐนิชา ใจแสนหรือน้องนุกดิกนะครับ สูง 172 อายุ 27 ปี มาจากชัยนาท และก็กนกพรแสงทองน้องเนย สูง 171 อายุ 20 มาจากบุรีรัมย์นะครับ ตำแหน่งหัวเสานำโดยกัปตันทีมอัจฉรพรคงยศสูง 180 อายุ 30 มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็ชัชวรโมกศรีสูง 180 อายุ 26 มาจากจังหวัดบุรีรัมย์ดนพรสินโพหรือน้องยูฟ่านะครับ สูง 175 นะฮะอายุ 21 ปีมาจากขอนแก่น
เฟิร์นวลิศราศรีทาเลิศ สูง 173 อายุ 20 ปี จากอำนาจเจริญ
สศิพรจันทวิสุทธิ์อายุ 27 สูง 178 มาจากอยุธยาและดาวกติกาแก้วพินนะครับ สูง 171 อายุ 31 นะครับ มาจากจังหวัดนครปฐม ส่วนตำแหน่ง B หลังหรือ Opposite นะครับนำโดยพิมพิชยากกรำน้องบีมของเรานะครับ สูง 180 อายุ 27 ปีจากบุรีรัมย์นะครับ ต่อมาเป็นโมเมธนาชาสุขสดนะครับ สูง 180 อายุ 25 มาจากสุพรรณบุรี ตำแหน่งบอลเร็วหรือ Middle Block นะครับนำโดยกัปตันทีมคนเก่านะฮะทัดดาวนึกแจ้งน้องแนน สูง 186 อายุ 31 ปีมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหัตถยาบำรุงสุขเตยนะครับ 180 นะครับ อายุ 32 มาจากจังหวัดชัยภูมิ น้องไก่วิมลรัตนพันธ์ สูง 180 อายุ 23 มาจากอุบลราชธานี น้องโบกัญญรัตน์ขุนเมือง มาจากสมุทรสงครามนะครับ สูง 183 อายุ 24 ส่วนตัวรับอิสระลิเบโรนำโดยปีนุชแป้นน้อย สูง 171 อายุ 35 มาจากนครศรีธรรมราชก็เป็นพี่ใหญ่ของทีมเลยนะครับ ตามมาด้วยน้องแบมจิดาภานาหัวหนอง อายุ 23 ปี สูง 172 มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
และคนสุดท้ายน้องเอยกัญญรัตน์คำวง 168 เซนติเมตรอายุ 20 ปี จากขอนแก่น
ส่วนเฮดโค้ชก็โค้ชอ๊อตนะครับ เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะครับ